สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่หวานคะไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์เลยเอ่อตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ในในเช้านี้
ตลาดเหรอ ตลาดระยะสั้นๆ เดี๋ยวนะ โทษทีครับ ผมลืมหยิบไมค์มา
ค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะตลาดเป็นไงบ้างถ้าเกิดแชร์กราฟก็สามารถแชร์ได้เลยนะคะ
โทษทีครับ โทษทีครับ นะ
ท่านผู้ชมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้
ได้ครับได้ครับเราไม่ได้เจอกันมาหลายวีคเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับนะฮะสองสองจันทร์นะมั้ง
<laughs> ค่ะประมาณ
เดี๋ยวจันทร์หน้าด้วยนะ
จันทร์หน้าด้วยเหรอคะโอ้งานแน่นแน่ๆอ๋อจันทร์หน้าวันหยุดใช่ค่ะจันทร์หน้าวันหยุดลืมไปเลยค่ะ
จันทร์หน้าหยุดเนี่ยใช่ไหม จันทร์หน้าวันหยุด อืมก็โอเค
<laughs> ค่ะ
ก็ฝากไว้แล้วกันว่าถ้า SET Index ยังกลับขึ้นไปยืน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดไม่ได้เนี่ยก็เป็นโมเมนตัมก็ขาลงแล้วก็อาจจะสร้างฐานราคาที่ใดที่หนึ่งอยู่ นะครับตอนนี้มองมองเป็นภาพอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราแชร์บทวิเคราะห์ขึ้นไปดีกว่า นะครับ
อ่า
ก็จะเห็นได้ว่าตัวตัวหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เนี่ยมันจะเป็น keyword ที่สำคัญสำหรับ short term เลยนะ อย่างพยายาม test อย่างวันนี้ก็ขึ้นไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดศูนย์สาม นะบวกขึ้นไป สามจุดหกเจ็ด แล้วก็ไม่ผ่านก็แกว่งตัวลงมาอีกนะครับแล้วก็พยายามที่จะยืนเอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ยืนยืนเหนือกว่า หนึ่งหนึ่งหกห้า หนึ่งหนึ่งหก เอ่อหกหกเนี่ยถือว่าดี หกห้าหกหกเนี่ยถือว่าดี นะครับนะฮะก็ก็ลองดูกันแล้วกันอยู่ในกรอบแคบๆตรงนี้
ค่ะ
ก็ก็ต้องดูกันสักนิดหนึ่งแล้วก็เรื่องราวของ ของ ของตลาดเองเนี่ยน่าจะต้องรอดูเรื่องราวของ เอ่อนโยบายของคุณทรัมป์สักนิดหนึ่งว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ก่อนเจรจากับ อี ยู เขาก็ประกาศเปิดไพ่ออกมาก่อนเลยว่า เขาจะเก็บสินค้านำเข้า จากยุโรปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสุดท้ายออกมาก็เจรจาไปเจรจามามีการเลื่อนออกไป นะครับคือก่อนเจรจาห้าสิบนะฉันเปิดไพ่ออกมาเป็นอย่างนี้เธอจะเจรจาฉันไงพอเจรจาไปเจรจากันมาแล้วก็สุดท้ายก็เลื่อนออกไปก่อนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะครับก็ก็ก็เป็นการต่อรองกันเพราะงั้นตลาดก็จะผันผวนกันค่อนข้างพอสมควร นะครับดาวโจนส์ก็ลงทันทีเลยนะครับหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมา
อืมค่ะ
แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยฟิวเจอร์ดาวโจนส์กลับตัวขึ้นมานะครับก็ฟื้นขึ้นมาก็ก็ดูดูว่า react ของตลาด ต่างประเทศจะเป็นอย่างไรกันบ้างมันมีผลต่อตลาดหุ้นไทยด้วยนะ
อือฮึ
นะครับซึ่งการเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกายังไม่เกิดขึ้น อันนี้ยังเป็นประเด็นอยู่นะ ก็มีมีเรื่องราวเพิ่มเติมก็คือเรื่องราวของ Apple นะครับนะครับที่จะต้องถูกเก็บภาษีด้วยถ้าเขาไม่ผลิตในประเทศเนาะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
อันนี้ก็ก็ทำให้ สินค้าในประเทศเขาอาจจะแพงขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแต่ก็เชื่อว่ามันน่าจะมีการต่อรองกันอีกทีหนึ่ง นะครับคือแข็งแข็งไว้ก่อนคุณทำก็จะแข็งไว้ก่อนเปิดไพ่ไปก่อน
ค่ะ
สุดท้ายคุณเจรจากันบีบให้ทุกคนเข้ามาเจรจากับฉัน
อืมอืมค่ะ
นะครับฉันจะไม่เจรจากับเธอก่อนเพราะงั้นฉันจะบีบให้เธอเข้ามาเจรจาก
อือฮึ อือ็ฮึ
ยังเป็นภาพนี้อยู่เพราะงั้น react ของตลาดเองอะตอนนี้แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบ อันเนี้ยชัดเจน
อือฮึ
ถ้าท่าทีเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะ
ค่ะ
คือจับจับอาการอากับกิริยาของคุณทำไว้ให้ดี
อืมค่ะ
นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีการสรุปออกมาเรื่องราวของ factor ในประเทศยังเป็นประเด็นที่ สำคัญ อาจจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเหนือกว่าคุณทำก็ได้นะในช่วงของงบประมาณที่ผ่านมา
อือฮึ
นะครับงบประมาณที่ผ่านมานี่อ่านรายละเอียดอันในบทวิเคราะห์ของ เอ เอส แอล ดูก็ได้นะ
อือฮึ
นะครับ นะฮะก็ต้องดูกันด้วยนะเพราะว่ามันมีอยู่อันนึงคือหนี้สาธารณะอยู่ในระดับสูงเนี่ย ใกล้เพดานเจ็ดสิบ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน มันมีประเด็นอันหนึ่งก็คือโครงการจำนำข้าว นะครับนะฮะต้องชำระต่อเนื่องไปจนถึงปีเจ็ดสิบสองเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวถ่วงงบประมาณที่สำคัญเลย นะครับนะครับตัวนี้
ค่ะ
เราก็ต้องดูกันด้วยส่วนส่วนดูอย่างนี้แล้วเนี่ยเรามองว่า พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะ นะครับนะฮะแล้วก็ เรื่องราวของวินัยทางด้านทางการคลังด้วย จะเห็นอยู่สอง สองมุมนี้เพราะงั้น งบประมาณที่จะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจเองเนี่ยมันจะถูกทอนออกไปบ้างบางส่วนนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
อือฮึ
นะครับนะฮะแล้วก็ดูดูกันด้วยว่าเป็นอย่างไรกันต่อไป
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นจะคาดหวังไว้ว่า จะใช้นโยบายทางการคลังที่มากระตุ้นเศรษฐกิจได้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยน้อยลงนะ
อือฮึ
ยากด้วย
อืม
นะครับ เนาะ นะเพราะงั้นเนี่ยนโยบายที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะเป็นนโยบายทางการเงินนะในเรื่องราวของอัตราดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งการผ่อนคลาย
โอเค ค่ะ
นโยบายทางการเงินต่างๆออกมาน่าจะเป็นอย่างนั้นไปนะ
อือฮึ ค่ะ
นะครับ inject เงินเข้ามาเนี่ยหรือว่ารัฐบาลจะใช้จ่าย เอ่อ government consumption เนี่ยมันอาจจะยากเลย
อือฮึ
นะครับต้องรอดูกันตรงนี้ไปนี่นี่คือภาพของแมคโครไป
อือฮึ
เพราะงั้นเราก็ประเมินว่า SET Index ก็น่าจะยังแกว่งตัวตรงนี้อยู่
อือฮึ
นะ นะครับ
อืม
นะแกว่งตัวยัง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 ไม่น่าจะรีบไปไหนอะนะครับนะครับ
โอเคค่ะ
นะฮะ ก็ต้อง selective buy ละช่วงนี้
อือฮึ
นะครับอย่างหุ้นที่ลงแรงๆเนี่ยเราอาจจะ selective buy แล้วก็เข้าไปเก็งกำไรแล้วก็ออกเร็วนิดนึงมันจะเป็นอย่างนี้ ติดตามในเรื่องราวของการประชุมเฟดแล้วก็ตัวเลขการส่งออกของไทยด้วย
ค่ะ
นะครับนะฮะแล้วก็ร่างงบประมาณปีหกเก้าเนี่ยจะสมบูรณ์แบบหรือจะผ่านออกมาอย่างไรกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เอ็ม เอส ซีไอ
อือฮึ
Rebalance ก็สำคัญด้วย
อือฮึ
นะครับก็ต้องรอดูกันตรงนั้นดูมีตัวไหนเข้าตัวไหนออกนะ
อืมอือฮึค่ะ
นะครับเขาก็ น่าจะเปิดออกมาแล้วล่ะว่า เป็นตัวไหนกันบ้าง
อือฮึ
นะครับลองติดตามดูประกาศออกมาชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้รอติดตามข่าวกันเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ไปดูภาพรวมของ mai กันบ้างค่ะ
ได้ครับภาพรวมของตลาด mai เหรอตลาด
ใช่ค่ะเป็น
เอ็มเอ ไอ หลังจากที่ประกาศผลประกอบการออกมามันคละเคล้ากันนะ
อือฮึค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรที่ คือคือมันต้องเน้นเป็นตัวนะครับ
อือฮึ
นะครับเน้นเน้นเป็นรายหลักทรัพย์จะมากกว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนออกมานะครับแต่แต่ดีขึ้นนะหลังจากที่ประกาศผลประกอบการออกมาเนี่ย
อือฮึ อือฮึค่ะ อ่า
ช่วงนี้ขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะปรับตัวเอ่อลงมาหน่อยนึงแล้วโดยดัชนีโดยรวมของเขานะแกว่งตัวเป็นขั้นบันไดขาลงลงมาสองขั้นละ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะครับก็ ก็คือน่าจะเป็นลักษณะของการ sell on fact ที่เกิดขึ้นมาหน่อยหนึ่งละ ถ้าเราวัดอย่างนี้แล้วเนี่ยตัวตัว target price ของเขาที่จะอาจจะปรับลงมานี้ก็จะประมาณตรงนี้ก็คือตลาด mai อาจจะมีช่องว่างหรือว่าการพักหรือว่าปรับตัวรูปแบบตัว N ขาลงลงมาอีกสักช่วงหนึ่ง ก็จะประมาณตรงนี้นะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็จะประมาณตรงนี้เพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ mai เนี่ย เอ่อถ้าเราดูเมื่อสักครู่จากบทวิเคราะห์ analysis guide ของเราเนี่ยเรายัง selective buy mai ก็เช่นเดียวกันคุณก็ต้อง selective buy หุ้นให้ถูกตัว
อือฮึค่ะ
ให้ถูกหลักทรัพย์ด้วยนะ
ใช่ อือฮึค่ะ
นะครับเพราะว่าหนึ่งสภาพคล่องเขาอาจจะสู้หุ้นที่อยู่ใน SET ไม่ได้นะ
อืม
นะครับเพราะงั้นก็ก็รอดูตรงนี้แต่แต่ดูจากตรงนี้เนี่ยมีมีทั้งซื้อขายเก็งกำไรกลับเข้ามาอยู่พอสมควรแต่ตอนนี้เริ่มซาละ
ค่ะ อืมอืมใช่ ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอไปดูบริษัทย่อยใน mai เลยละกันค่ะ Leo ค่ะ
ลีโอใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลีโอก็ดูอย่างนี้แล้วเหมือนจะ sideway up ขึ้นนะ นะครับลีโอ
ธุรกิจขนส่ง
ก็เหมือนจะ sideway up ขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับนะฮะ อืม โอเคแล้วเขาเปิด gap ไงเขาเปิด gap ระหว่างวันเพราะงั้นเนี่ย support มันก็จะอยู่ที่ระหว่างวันนะ
ค่ะ
อยู่ที่สองบาทยี่สิบสองสตางค์กับสองบาทสิบแปดสตางค์ area แถวๆนี้
อือฮึ
ถ้ายืนแถวๆนี้ได้ดีก็ยังโอเคแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆได้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
คือยืนตรงนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นขาขึ้นหลังเขาอยู่เส้นนี้ ครับถ้าเราจะขยับขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งก็ได้
อือฮึ
นะครับ ก็ตรงเนี้ย
โอเค
ต่อถ้าไม่หลุดลงมาจะดีกว่านะสองหนึ่งแปด สองสองสอง
อือฮึค่ะ
นะครับไม่หลุดลงมาจะดีกว่าเนาะ
อืม
นะครับก็น่าจะเป็นใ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 นกรอบนี้นะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านเนี่ยเขาขึ้นไป test แนวต้านจิตวิทยาสองบาทสามสิบตังค์ไม่ผ่านก็จะให้อยู่ตรงนั้นสองสามศูนย์ก่อนครับ
ค่ะ โอเคค่ะไปดูตัวต่อไปกันบ้างค่ะ บี เอ็ม ค่ะ บี เอ็ม
ตัวทำ Metal Sheet ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคบี
บางกอกชีทเมทัล
เอ็ม บี เอ็ม เขาปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเร็วแล้วก็แรงนะวูบลงมาแล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไปได้หน่อยหนึ่งนะครับนะมี volume การซื้อขายเยอะด้วยนะสองวัน นะครับคือด้านขายซะมากกว่าแล้วก็เริ่มมีเอ่อตั้งลำได้ละนะครับก็มีซื้อกลับคืนขึ้นมาได้บ้างหุ้นอย่างเงี้ย คือลงแรงปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องพิจารณาคือ support ตรงนี้นะ หนึ่งบาทยี่สิบสี่สตางค์แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ
อืม
หนึ่งบาทสิบห้าสตางค์นะโดยเฉพาะ
ค่ะ
หนึ่งจุดสองสี่ เนี่ย
อือฮึ
ขออนุญาตตีเส้นไว้นิดนึง โดยเฉพาะหนึ่งบาทยี่สิบสี่สตางค์ถ้าไม่ได้ต่ำกว่าลงมามีโอกาสแกว่งตัวสร้างฐานราคานะ
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเนี่ย หนึ่งจุดสองสี่ เนี่ยจะสำคัญมากเลยนะครับอย่าต่ำกว่าลงมาถ้าไม่ต่ำกว่าลงมายังโอเคดูดีอยู่ตอนเช้าลงมาแค่ หนึ่งจุดสองห้า ใช่ไหมแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบเพราะงั้นก็น่าจะแกว่งตัวหนึ่งสองสี่กับหนึ่งสามศูนย์นะ
อือฮึ
นะให้ไว้หนึ่งสามศูนย์ตรงนี้แล้วกันนะครับน่าจะแกว่งตัวออกด้านข้างตรงนี้ไปสักหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขา ปิดกลับขึ้นไปที่หนึ่งสามศูนย์ได้ดีอันนี้อาจจะเกิด key reversal ขึ้นมาได้
อือฮึ
นะครับเป็นรูปแบบตัวหนึ่งแต่ปริมาณการซื้อขายมันหายไปเลยอ่ะ หดหายไปเลยตัวนี้ขาดสภาพคล่องนะ
อืม
ต้องบอกอะ
โอเคค่ะค่ะไปดูตัวต่อไปกันบ้างนะคะ เอ็ม พี เจ ค่ะ เอ็ม พี เจ
M ตัว J อีกตัว
เอ็มพีพี พี เจ เอ็ม พี เจ ค่ะ
เอ็ม ที อะไรนะ
เอ็ม พี โปแลนด์แล้วก็ J ค่ะ
อือฮึ
อ่า เอ็ม พี เจ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ ได้ไหมนะ
เอ็ม พี เจ เปิดแก๊ป เปิดแก๊ปแล้วก็ลงมาตรงนี้เป็น island island bottom เนาะแล้วก็ sideway ขึ้นมาได้หน่อยนึงเอาละ
ค่ะ อืม
โอเค เจอเส้นละครับ เอ็ม พี เจ เอ็ม พี เจ Logistics ตัวนี้เนี่ยก็จะมี support ที่สำคัญก็คือตัวตัวนี้คู่นี้ นะครับก็คืออยู่ที่ระดับราคาสามบาทยี่สิบสองสตางค์เนาะ
ค่ะ
สามจุดสองสอง นะครับห้ามหลุดต่ำกว่าลงมาตรงนี้เป็นเส้น uptrend line บังคับไฟเขาขึ้นมาส่วนแนวต้านจะอยู่ตรงนี้นะครับจุดสูงทั้งเทนคู่ตัวนี้ก็คือประมาณสามบาทสามสิบหกครับ นะฮะ
อือฮึ
สามสองสองอย่าหลุดต่ำกว่าลงมานะก็ก็โอเคนะครับก็ยังอยู่ในกรอบของน่าจะเป็น sideway up ขึ้นมา test ตรงนี้ได้นะครับเพราะงั้นยุบย่อยังไงก็แล้วแต่ต้องเน้นสามสองสอง สามสองสี่ให้ดีนะ ถ้าไม่ต่ำกว่าลงมาโอเคก็ sideway ขึ้นตามเส้นนี้ได้ นะครับอันนี้ตีเส้นให้ได้คร่าวๆหน่อยหนึ่งนะครับอือฮึ
โอเคค่ะค่ะแล้วก็ขอไปดูทางด้านเอ่อ SET กันบ้างแล้วกันนะคะ
อือฮึ
เอ่อทางด้าน SET ก็จะเป็น เอ่อเบมค่ะ
เบมเนี่ยวันนี้หลุดฐานราคาที่สำคัญของเขาลงมาตรงนี้แล้วก็หลุดจากตรงนี้ด้วยเนาะเพราะงั้นเนี่ยเบม ถ้าระยะสั้นๆกลับขึ้นไปยืนตรงห้าบาทเจ็ดสิบตังค์ไม่ได้เนี่ยน่าจะ น่าจะ สร้างกรอบ sideway down นะคือเนี่ย
ค่ะ
ถ้ากลับขึ้นไประหว่างวันกลับขึ้นไปไม่ได้เนี่ยก็ sideway down ลงมา
อือฮึ
โดยบังคับจากเส้นนี้เลยเรายังไม่ตีเส้นเส้นเส้นขาลงแล้วกันเนาะ
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเขา sideway down ลงมาอย่างนี้เนี่ย อาจจะ อาจจะลงมา test แนวรับหรือว่าปิด gap ตรงนี้เลยนะ
อือฮึค่ะ
ถ้ากลับขึ้นไปยืนห้าเจ็ดศูนย์ไม่ได้อาจจะปิด gap ตรงนี้เลยเพราะงั้นแนวต้านเราเห็นแล้วนะห้าเจ็ดศูนย์แนวรับก็จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับอยู่ที่ระดับราคาห้าบาทสามสิบห้าสตางค์
อือฮึค่ะ
นะครับตอนนี้นะครับเพราะงั้นเองเนี่ยกลับขึ้นไปยืนห้าเจ็ดศูนย์ไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงมาหาห้าบาทสามสิบห้าสตางค์ครับ
ค่ะ มีคำถามจากท่านผู้ชมค่ะ ซี พี Extra ค่ะ
ครับ
เออน่าสนใจไหมคะ ราคาในตอนนี้
ตัวไหนนะ
ซี พี Extra ค่ะ
ซี พี Extra เนี่ยนะครับ ผมเพิ่งทำ alert ไปตอนเช้าให้นักลงทุน ก็เราก็มองว่าเเรามีคำแนะนำว่าถือหรือซื้อ เน้นยืนตรงกรอบแนวรับก็คือจุดต่ำเขานะครับ สิบเก้าจุดหก สิบเก้าจุดห้า ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ ก็คือจุด bottom เขาแหละนะครับเราจะถือหรือซื้อเมื่อยืนตรงนี้นะหลุดต่ำกว่าไม่ดีนะต้องบอกก่อนหลุดต่ำกว่าไม่ดีนะแนวต้านก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทสี่สิบสตางค์ถึงยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดบาท
อืม ค่ะ
ก็ต้องมองว่า เอ่อช่วงเนี้ยถูกขายมันหนักไปเรียบร้อยแล้วไง ถูกไหมเขาถูกขายลงมาเรื่อยๆแล้วก็ขายไม้สุดท้ายตรงนี้แล้วก็ขายน้อยลงนะครับพอขายน้อยลงมาอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยมีโอกาสที่จะสร้างฐานราคา พอมีโอกาสสร้างฐานราคาเราก็เน้นย้ำอยู่ที่กรอบแนวรับเขา สิบเก้าจุดหก สิบเก้าจุดห้า นะครับนะฮะเพราะงั้นนี่เนี่ย มันมีเด้งสู้ไงตรงนี้ ยี่สิบจุดห้า แล้วก็ไซด์เวย์เพราะงั้น สิบเก้าจุดสี่ สิบเก้าจุดห้า สำคัญมากนะครับแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า แล้วก็ยี่สิบเอ็ดครับ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ขอเป็นแบบตัวที่เอ่อพี่หวานแนะนำในวันนี้ค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหน่อย เผื่อเขาจะเก็บไปพิจารณา
วันนี้ วันนี้เราแนะนำหุ้นเหรอฮะ
ค่ะ
แนะนำหุ้นก็จะเป็นตัวของอมตะเนาะเป็นตัวหุ้นเด่นเป็นอมตะ
อืม
คุณเคาะไปคุยไปของเราก็จะเป็นอมตะอมตะรู้สึกจะยุบย่อลงมานะ
ค่ะ
ยุบย่อลงมาแต่เพราะว่าอย่าง อย่างตอนที่เขียนเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องราวของคุณทำ
อืม
นะครับคราวนี้คุณทำเกิดขึ้นมาละ นะครับมันก็อาจจะกระทบกระเทือนกับกลุ่มเอ่อ sentiment กับกลุ่มทางด้าน กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมมาถึง test แล้วรับละ สิบเก้า สี่ สิบเก้า ห้า ตรงนี้อย่าหลุดเด็ดขาดนะ
อือฮึค่ะ
นะครับเอ่อโทษทีนะ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดสี่ เนี่ยห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับถ้าไม่หลุดต่ำกว่าลงมาเนี่ยโอเคน่าจะมีโอกาสสร้างฐานราคาได้เพราะว่าเขาลงมาได้ต่ำอยู่มากพอสมควรละ
อือฮึ อ่ะดูกราฟของอมตะ
ก็ตรงนี้ฐานราคาเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับตรง area แถวๆนี้ ครับสิบเอ่อสิบสี่จุดสี่ สิบสี่จุดห้าตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าลงมาโอเคน่าจะสร้างกรอบการแกว่งตัวหรือสร้างฐานราคาตรงนี้ได้
ค่ะ
นะครับนะตรงนี้หนึ่ง bottom ตรงนี้สอง bottom แล้ววันนี้ สิบสี่จุดสี่ เกิดไป หนึ่งแสนกับ ห้าพัน หุ้น เนาะ
ค่ะ
ก็น่าจะแกว่งตัวตรงนี้ส่วนแนวต้าน แนวต้านอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง ครับ
อือหือโอเคค่ะ
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
มีเพิ่มเติมไหมคะ
ที่เหลือก็จะเป็นตัวที่เคยเคยเขียนเป็นหุ้นเคาะไปคุยไปละ
โอเคได้ค่ะพี่หวานคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หวานมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ